มีคนบอกว่าจะจำหน้าไว้มึงจะจำหน้ายังไงเดี๋ยวอีกแป๊บก็ไปเปลี่ยนจมูกใหม่มึงจะจำได้ไงล่ะเดี๋ยวนี้เด็กมันทำจมูกกันทั้งนั้นอ่ะเออมึงจำหน้ามันไม่ได้หรอก ขายหน้าเรื่องการจัดการแข่งขันยังไม่พอตอนนี้ซีเกมขายหน้าเรื่องเกี่ยวกับการโกงการแข่งขันโอ้ยกูละปวดหัวจริงๆตั้งแต่เกิดมาเล่นกีฬามาดร.มัลลิกาเป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยนะอู้เห็นมาทุกอย่างสารพัดสารเพแต่ว่าไม่เคยไม่เคยเห็นเลยว่านักกีฬาไทยโดนจับโกงอ่ะมึงโอ้ยกูปวดหัวมากเลยซีเกมโดนจับโกงกีฬา rov หรือว่ากีฬาสแกมเมอร์เอ่อ scam scam เกมอ่ะเออโอ้ยยุ่งแล้วเธอเอ้ยเธอเข้าใจปะ ตอนนี้นะ feed ไปตรงไหนนะเต็มไปหมดเลยอ่ะซีเกมอ่ะเธอเข้าใจปะ เต็มไปหมดเลยทำไงดีวะ โอ้ขายหน้าขายตาไปหมดเลยอ่ะเธอเข้าใจปะ
สมรภูมิ rov กลายเป็นประเด็นขาดลอยศูนย์ต่อสามเกมร่วงลงมาสายล่างต้องมาตัดเชือกกับสปปลาวเพื่อหาตั๋วใบสุดท้ายกลับไปล้างตากับเวียดนามในรอบชิงเหรียญทองแต่ประเด็นมันไม่จบแค่ผลแพ้ชนะในสนามนี่สิครับ
โกงการแข่งขัน โดยการ ผิดข้อบังคับการกีฬาข้อที่เก้ากว่าๆหรืออะไรประมาณนี้ของเกมการแข่งขันนั่นก็คือใช้แอปพลิเคชันที่โหลดใส่หน้าจอตัวเองแล้วก็ ง่ายๆก็คือให้คนอื่นเล่นแทนอ่ะเขาเรียกว่า โกงในเกม เกมนี้โกงตอนนี้ก็เลยถูกไล่ออกจากการแข่งขันโถน้องเอ้ยปวดหัวจริงๆนะคือการที่คัดทีมชาติมาโดยการให้คนอื่นเล่นแทนเก็บตัวอยู่ประมาณเป็นแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนเนี่ย คือมันควรจะต้องมีสำนึกนะแต่ขณะเดียวกันพอเข้าไปสู่การการกีฬาระดับนานาชาติเนี่ยเสือกไปโกงอีกเนี่ยโอ้ ยุ่งเลยชื่อเสียงประเทศไทยแบกไปจบเฮกันหมดเลย นะ คิดได้ยังไงอ่ะ คิดได้ยังไงเธอแทบไม่น่าเชื่อนะเด็กรุ่นใหม่อ่ะปกติเนี่ยเขาแฟร์เขา fair game กันนะคือเขาเล่นกันแฟร์ๆเด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแต่มีเด็กอยู่คนนึงเนี่ยเสียทั้งก๊วนเสียทั้งแก๊งเสียทั้งสมาคมเลยอ่ะ เธอก็จะมาแล้วก็ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือสมาคมทำไมไม่ไม่คัดกรองนี่คือปัญหานะเออปัญหาคือทำไมสมาคมไม่คัดกรองบุคลากรคนติดทีมชาติอ่ะคนติดทีมชาติเนี่ยมันต้องคัดหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นวินัยไม่ว่าจะเป็นเอ่อทักษะความรู้ฝีมืออะไรต่างๆอ่ะ เออ นี่กะโหลกกะลา กะโหลกกะลามากเลยอ่ะ กะโหลกกะลามากเลยคือแบบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เธอรู้ไหมว่าการแข่งขันซีเกมมีมาเป็นครั้งที่สามสิบสามแล้วอ่ะมันเป็นกีฬาการแข่งขันนานาชาติแล้วก็แข่งกันตั้งสามสิบสามครั้งแล้วสามสิบสามปีแล้วอ่ะแล้วนี่เธอเพิ่งเกิดมาไม่กี่ปีมานี่เองอ่ะเธอทำให้การแข่งขันชื่อชั้นประเทศไทยเสียหายภายในพริบตาเดียวเพราะว่าการโกงเนี่ยมันน่าอายมากๆเลยอ่ะนี่ถ้าเกิดเธอจะโตไปยังไงวะนี่กูงงมากเลย นะขนาดอายุไม่กี่ขวบเนี่ยมึงเริ่มโกงโกงตั้งแต่ตอนอายุไม่กี่ขวบเนี่ยมึงโตไปเนี่ยมึงจะยังไงวะเนี่ย เออ โตไปมึงจะเป็นยังไงวะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห นี่แบบแล้วก็ไม่ใช่บอกว่าโชคดีที่จับได้นะมึง คือแบบหน้าไข่หน้าหน้าอับอายมันควรจะจับได้ตั้งแต่ตอนที่คัดเลือกทีมชาติแล้วไม่ควรจะติดทีมชาติมาตั้งแต่ต้นเลยเออสมาคมก็ดีเรื่องอะไรก็ดีนะคุณผ่านมาได้ยังไงเนี่ยอีสมาคมการกีฬาเนี่ยฮะ สมาคม rov เนี่ยคุณผ่านมาได้ยังไงอ่ะคุณไม่ใช่แค่ลงโทษอีเด็กที่โกงนะต้องลงโทษนายกสมาคมด้วยนะต้องลงโทษคณะกรรมการคัดเลือกการแข่งขันนักกีฬาทีมชาติของ rov ด้วยนะ ฉันจะบอกให้นะ ต้องลงโทษด้วยนะ เออต้องลงโทษสมาสมาคมต้องลงโทษตัวเองแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยเดี๋ยวกูจะบอกการผู้ว่าการกีฬาเลย ผู้ว่าการกีฬาจะต้องลงโทษสมาคมด้วยทางใดทางหนึ่งนะ สมาคมนี้เนี่ยทำให้การเสียหายทั้งซีเกมเลยโอ้ยบ้านนี้เมืองนี้ประเทศกูแข่งซีเกมงบประมาณก็เยอะเปิดการแข่งขันก็ห่วยการแข่งขันก็ปรากฏว่าสนามก็เตรียมความพร้อมไม่ดีการประชาสัมพันธ์ก็ไม่มีโอ้โหแต่ละเรื่องมันขี้หมกจกกระเปดหมดเลยแต่ละเรื่องเกินจะบรรยายเลยการแข่งขันซีเกมประเทศไทยเป็นเจ้าภาพมาไม่รู้กี่เกมแล้วรอบนี้เป็นรอบที่แบบว่าเจอสารพัดเรื่องจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยปวดหัวจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ยได้ยังไงวะมึงมึงไปอ่านมึงไปดูหนังอะไรมากมาไปป่ะ ไปดูหนังมากไปไหมอีน้อง ฮะไอเด็กเปรตนั่นน่ะเธอไปดูหนังมากไปไหม หรือเธอไปดูละครมากไปหรือเปล่าเธอไปดูหนังไอ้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 อะไรนะโกงความตายอะไรนั่นน่ะเธอไปดูหนังมากไปหรือเปล่าอีน้อง ดูหนังมากไปไหมเออ โกงเหมือนในหนังเลย ฮะ ลักไก่ช่วงชุลมุนโอ้ยอีเปรตเอ้ยเสียชื่อเสียเสียงเสียชั้นหมดเลยมึงโตมาเนี่ยมึงจะเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ โอ้ยวุ่นวายก่ายกองหมดเลยลูกไข่หลานใครวะมึงเอาไปอบรมสั่งสอนด้วยนะพ่อแม่โคตรเง่าอ่ะ คือมัน นี่ที่กูด่านี่ยังเบานะประชาชนเขาด่ากันทั้งประเทศเลยนะและที่สำคัญที่สุดเด็กทำผิดมึงไม่ด่ามึงไม่ตัดสินไม่ได้นะอีพ่ออีแม่กลับไปไม่นั่งไปนั่งไม่นั่งโอเอะไม่นั่งโอโอไม่เป็นไรโอไม่ไม่เป็นไรไม่ได้นะ จะบอกให้อีเด็กเปรตเนี่ยเสียหายทั้งห้องเลยเสียหายทั้งประเทศชาติบ้านเมืองหมดเลย เออ อีเด็กเปรต แม่ แล้วดูสิเพื่อนร่วมทีมร้องไห้กระจองงอแงกันหมดเลย ฮะ อายุยังไม่เท่าไหร่ฝึกโกงได้ยังไงตั้งแต่เด็กฮะ แล้วอีกคนที่เล่นให้มันน่ะมึงไม่รู้จักสำนึกสำสำนึกสำเนียกเหรอแล้วอีกคนที่เล่นเก่งกว่าทำไมไม่ไปคัดทีมชาติไอคนที่สแกมให้มันน่ะถ้าเกิดมึงเล่นเก่งกว่าทำไมมึงไม่ไปคัดทีมชาติแล้วอีเด็กเปรตเนี่ยไปคัดทีมชาติทำไม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยสมาคมกีฬา เวลาคุณเนี่ยเอาใครเข้าไปติดทีมชาติเนี่ยมึงจะมานั่งโกงกันเข้าไปติดเหมือนกันกับที่นักการเมืองมันโกงกันเพื่อเอ่อจากการเลือกตั้งมึงเอาตัวอย่างนักการเมืองโกงไม่ได้นะ กีฬาเนี่ยเป็นพื้นที่เดียวที่มันปลอดภัยนะสำหรับเด็กแล้วก็เยาวชนน่ะแล้วคุณจะไปส่งเสริมให้เยาวชนน่ะโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองโกงแผ่นดินนี่มึงจะโกงนานาชาติอีกอะมันไม่ได้นะ นิสัยเด็กอะ เออ แป๊บแป๊บยกนิ้วกลางแป๊บแป๊บยกนิ้วกลางแปลว่าอีเนี่ย มันไม่ใช่มามันไม่ใช่สมัครจะมาเป็นนักกีฬามันสมัครในการที่จะ มาเอาแสง แป๊บแป๊บยกนิ้วกลางแป๊บแป๊บยกนิ้วกลางเอาอีนี่มึงอยากได้กระบวยมึงก็ออกไปไม่ใช่มานั่งติดทีมชาติ เออไม่ได้มาแข่งขันมึงอยากได้กระบวยแป๊บแป๊บมึงยกนิ้วกลางแป๊บแป๊บยกนิ้วกลางมึงอยากได้กระบวยมึงไม่ได้มาจะมันนะมันติดทีมชาติเสียชื่อเสียชั้นประเทศชาติบ้านเมืองหมดเลยอีเด็กเปรตเอ้ยอีห่า เล่นกีฬาอยู่เสือกไม่มีสมาธิไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะไม่มีมารยาทไม่มีกาลเทศะหาอะไรสักอย่างหนึ่ง พ่อแม่มึงไม่สั่งไม่สอนเดี๋ยวกูเนี่ยจะสั่งสอนให้ให้เด็กให้เองไอ้อีเด็กเปรต อีห่า เสียชื่อเสียชั้นประเทศชาติบ้านเมืองหมดเลยแล้วมึงอย่าบอกนะว่ามึงมึงไม่ได้โกงอ่ะเขาจับเขาจับออกขนาดนั้นน่ะก็มึงโกงจริงอ่ะเขาตรวจสอบกันหมดแล้วแล้วก็แบนไม่ให้เล่นไปตลอดชีวิตตั้งแต่หมอยหมอยมี ตั้งแต่หมอยขึ้นจนกระทั่งหมอยงอกเนี่ยมึงก็จะไม่ได้เล่นอีกแล้วเข้าใจไหมอีห่าเขาเป็นนักกีฬานี่กูนี่ดร.มัลลิกาเนี่ยในฐานะอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยนะ เฮ้ยพวกกูเล่นมาจนแก่ขณะเดียวกันพวกกูไม่เคยทำให้ประเทศชาติแย่ขนาดมึงเลยนะอีเด็กเปรตอ้าวอีห่าพ่อแม่มึงกลับบ้านไปแล้วพ่อแม่มึงโอนะกูเนี่ยจะด่าพ่อแม่มึงให้อีกทีนึง เอออีเปรตนี่ แล้วโค้ชเอ่ยทีมเอ่ย นักกีฬาร่วมกันเอ่ยไม่มีใครไม่มีใครด่ามึงนะกูเนี่ยจะนั่งด่ามึงอยู่เนี่ยกูจะด่าสักสามวันแล้วนี่ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะจะต้องไปเอาเนี่ย นะไอคนที่เล่นแทนน่ะมันเป็นใครไอคนที่เล่นแทนมันเป็นใครอาอีหาอีเปรตนั่นมันเป็นใคร เอามึงเจ๋งจริงมึงเจ๋งกว่ามึงจะไม่มาไม่ไม่ไม่มาคัดทีมชาติเจ๋งกว่าทำไมไม่มาคัดทีมชาติฮะมึงเจ๋งกว่ามึงก็มาคัดทีมชาติสิถ้าเกิดมึงจะเล่นอีนี่ มึงเป็นใคร โอ้อีห่าแบกบ้านแบกเมืองประเทศชาติบ้านเมืองก็อยู่หน้าสิวหน้าขวานเสือกไปโกงในการการเล่นกีฬาอีห่าควายเอ้ยกีฬา rov ซีเกมเรื่องเรื่องการเล่นไอ้สแกมเกมอะเกม การแข่งขันเกม
หน้าแบบนี้ซ้ำรอยได้
การแข่งขันเล่นเกมอะนะคะถูกจับฟาวล์เพราะว่านักกีฬาไทยท่านนี้เป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งประมาณเจนซีและทีนี้ก็เป็นคนชอบยกนิ้วกลางอยู่เป็นประจำนะชอบยกนิ้วกลางอยู่เป็นประจำไม่รู้จะมาแข่งขันหากระบวยอะไรของมันถ้าเกิดอยากได้กระบวยก็น่าจะไปเอากระบวยไปเออนะปรากฏว่าเออก็ปรากฏว่าทีนี้ระหว่างนั้นก็เป็นที่สังเกตอีกหลายอย่างและในที่สุดกรรมการเขาก็จับได้ปรากฏว่าโกงการเล่นเกมโดยการ สแกมเอาตัวแอปเข้าไปในมือถือแล้วก็ให้คนอื่น control มือถือตัวเองแล้วก็เล่นแทนอ่ะเออการการแข่ง rov เนี่ยมันจะต้องใช้อ่า control โดย control โดยใช้เครื่องกลางแต่ปรากฏอีเนี่ยปรากฏว่าเอาเอาเอาเครื่องตัวเองเนี่ยนะคะอ่าเข้ามา เข้ามาสวมประมาณนั้นนะคะโดยสรุปคร่าวๆประมาณนี้แหละเออกีฬาชนิดนี้ดร.มัลลิกาก็ ไม่ได้ถนัดกีฬาชนิดนี้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่ากีฬานี้เป็นกีฬาใหม่ที่บรรจุไว้ในกีฬาซีเกมแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็เล่นกันแบบแฟร์ๆแต่ปรากฏนักกีฬาไทยท่านนี้เนี่ยอีนี่ไม่ไม่ต้องเรียกว่าท่านนี้นักกีฬาไทยอีเด็กเปรตนี่ปรากฏเสียชื่อเสียงหมดทั้งประเทศเลยทีนี้นะคะระหว่างที่นะคะ นักกีฬานักระหว่างที่ประเทศไทยนะคะทางฝั่งของกลยุทธ์กลศึกเขาก็ลบกัน ลบกันอะไรกันแต่พออีเด็กเปรตนี่ปรากฏไปเสียชื่อเสียเสียงเสียชื่อประเทศหมดเลยนะคะเราแข่งกีฬาซีเกมมาเอเชียนเกมมาเราไม่เคยเลยนะที่จะมาโดนจับฟาวแบบเนี้ยเออเราไม่เคยเลยโดบยงโดบยาโดบยาแล้วเข้าไปแข่งนะนักกีฬาไทยเราไม่เคยเลยเราตรวจกันละเอียดมากดิฉันคิดว่าอันเนี้ยโทษเด็กอย่างเดียวไม่ได้นะต้องโทษโค้ชแล้วปล่อยออกมาได้ยังไงแล้วก็ต้องโทษสมาคมเนี่ยปล่อยออกมาได้ยังไงคือตอนนี้มันมีกีฬาสมาคมกีฬาหลายๆสมาคมนะ สมาคมกีฬาหลายๆสมาคมนะที่แบบคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติเนี่ยในลักษณะที่บางทีใช้เส้นใช้สอยใช้น่อนใช้น่อยนะคะคือไม่ใช่สมาคมนี้สมาคมเดียวมันมีหลายสมาคมนะคะเวลาคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติอ่ะใช้สารพัดบางทีอ่ะนะคือมันเริ่มจะเน่าเฟะนะแล้วก็มีผลประโยชน์กันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเพลาๆบ้างนะพวกเธอกีฬาคือกีฬาเป็นยาวิเศษนะไม่ควรจะไปหาแดกในวงการสมาคมกีฬาต่างๆนะมันสงสารนักกีฬานะเข้าใจไหมเออแล้วสงสารนักแล้วก็จะใครจะจะเล่นกีฬาจะเข้าไปโกงอ่ะมึงก็ไม่ควรจะเข้าไปติดทีมชาติตั้งแต่ต้นเพราะว่านะคะเวลาจะโกงการเล่นเกมเนี่ยนะมึงอยู่ปกติธรรมดาบนโลกออนไลน์มึงอาจจะโกงเพื่อนได้นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะเวลาไปอยู่ในระดับสากลนานาชาติเนี่ยเขาไม่ถนัดการโกงของคุณดังนั้นเนี่ยคุณอย่าเอาอาการขี้อวดขี้โกงเนี่ยไปนั่งใช้บนเวทีโลกเวทีนานาชาติโอ้ยอีควายเอ้ยอืมใครไม่ด่ากูจะด่าเอออย่ามาร้องไห้งอแงนะมึงอีเด็กเปรตอีห่า เอออีกแป๊บหนึ่งมันก็โตแล้ว ตอนนี้ก็โตเป็นสาวแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ด่าตอนเนี้ย แม่งก็จะมีคนเอาแบบมันอีกเยอะแยะมากมายอ่าเด็กไม่ดีก็ต้องด่าเออเดี๋ยวนี้เด็กไม่ดีเนี่ยเอาไม้เฆี่ยนตีไม่ได้ เด็กไม่ดีเอาไม้แส้ตีไม่ได้ ครูฝ่ายปกครองตอนนี้ไม่ได้ทำงานเลย เด็กไม่ดีเนี่ยเอาไม้เฆี่ยนไม้ตีเหมือนเด็กสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้นะ สมัยก่อนกูยังโดนตีอยู่เลยครูฝ่ายปกครองเออไม้เรียวหวดฟิตฟิตฟิตอยู่เลย สมัยนี้เนี่ยหวด หวดหวดน่องของลูกใครไม่ได้เดี๋ยวอีแม่อีพ่อเนี่ยโอ้โหโวยวายตีหาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ไม่เป็นไรด่าได้เออถ้าเกิดด่ามันไม่ได้ก็ด่าโคตรพ่อโคตรแม่มันนั่นแหละ คือทำเข้าไปได้ยังไงอ่ะ คนเราอ่ะ แล้วตอนนี้มันยุติแล้วจ้ะเขาสอบกันหมดแล้วจ้ะเขาจับผิดได้เขาว่าเธอโกงจริงๆจ้ะเออ เธอโกงจริงๆจ้ะลูกเธอโกงจริงๆจ้ะเออมึงโกงข้อสอบที่โรงเรียนเนี่ยโอเคเต็มที่ครูแค่แค่ปรับออก หรืออะไรก็ตามแต่เต็มที่มึงโกงระดับที่มึงแบกบ้านแบกเมืองแบกธงชาติไทยไป ธงชาติไทยแม่งติดอยู่หน้าอกแม่งมึงเสือกไปโกงในนามทีมชาติไทยอีควายนี่ถ้าเกิดเติบโตไปมึงไม่โกงบ้านโกงเมืองโกงบริษัทโกงองค์กรโกงนั่นโกงนี่ฮะโตไปยังไม่ทันโตแล้วแม่งเสือกโกงแล้วน่าอับอายขายขี้หน้าที่สุดโอเคนะตามนั้นแหละนะด่าพอสังเขปแล้วก็พวกสมาคมชมรมอะไรทั้งหลายเนี่ยฉันบอกก่อนเลยนะลงโทษเฉพาะอีเด็กเปรตเนี่ยไม่ได้นะต้องลงโทษทั้งสมาคมเลยนะสมาคมอะไรมึงปล่อยมาได้ยังไงใครเป็นคนพาไปคัดทีมชาติมึงปล่อยมาได้ยังไงแล้วก็ไอ้พวกโค้ชมึงปล่อยหลุดไปได้ยังไงเด็กเนี่ยมันสังเกตเห็นตั้งแต่สันดานแล้วเออมีคนบอกว่าจะจำหน้าไว้มึงจะจำหน้ายังไงเดี๋ยวอีกแป๊บก็ไปเปลี่ยนจมูกใหม่มึงจะจำได้ไงล่ะเดี๋ยวนี้เด็กมันทำจมูกกันทั้งนั้นอ่ะเออมึงจำหน้ามันไม่ได้หรอก